เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand และทำไมผมจึงตั้งประเด็นว่าเลือดกำลังเข้าตา กระทรวงสาธารณสุขดิ้นถึงขนาดสั่งสแกนโรคถึงระดับหมู่บ้านทั่วประเทศนะ
ค่ะ
มันเริ่มจาก หนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 21 มีนาคม 2563 สังเกตไหมฮะไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ย มันมาเกิดวันเสาร์ที่ 21 นะ
ถูกต้อง
วันเสาร์ที่ 21 กรุงเทพและปริมณฑลออก ประกาศปิดเมือง
ปิดเมืองปิดห้าง
ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ แน่นอนที่สุดจะเกิดคนว่างงานฉับพลันเป็นล้านเลยถูกไหมฮะ
ค่ะและตามคาดด้วยเดินทางกลับภูมิลำเนา
เป็นล้านล้านเลยเป็นล้านล้านเลย แล้วก็เกรงว่าจะทะลักกลับต่างจังหวัดกันจะทำอย่างไรล่ะวันที่
ค่ะ
21 วันนั้นเองนะครับ คุณหมอสุวรรณชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ใช้สถานะของความเป็นกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่
ติดต่อ
21 มีนาคม ถึ
ผู้ว่าทุกจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด
ง เรื่อง
เรื่องขอความร่วมมือจัดทำแผนปฏิบัติการค้นหาเฝ้าระวังและป้องกันโรคระดับอำเภอและหมู่บ้านกรณีผู้เดินทางกลับจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จริงๆนะการที่ใช้คำว่าขอความร่วมมือผมอยากจะเปลี่ยนเป็นคำสั่งเลย
สั่งให้ต้องปฏิบัติใช่ไหม
ที่จริงถ้าสั่งที่จริงในสถานการณ์เลือดเข้าตาอย่างนี้นะมันจวนตัวต้องสั่งแต่ไม่เป็นไรมีข้อจำกัด ของกรมควบคุมโรคหรือไม่ในการสั่งไม่เป็นไรดูไปก่อนละกันขอความร่วมมืออะไรครับขอความร่วมมือ
ค่ะ มีเป็นข้อ
ดังต่อไปนี้หนึ่ง
1จัดตั้งทีมอาสาโควิด -19 ระดับอำเภอและหมู่บ้านเพื่อดำเนินการค้นหาและเฝ้าระวัง 2. จัดทำฐานข้อมูลของผู้เดินทางกลับจากกรุงเทพและปริมณฑลที่มาถึงภูมิลำเนาตั้งแต่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ใครกลับจากกรุงเทพจากปริมณฑลไปต้องทำฐานข้อมูล 3. ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจแก่ผู้เดินทางกลับจากกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อแยกตัวสังเกตอาการไข้และอาการทางเดินหายใจทุกวันหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้อื่นในพื้นที่พำนักหรือที่พักอาศัยจนครบ 14 วันนับจากวันที่เดินทางกลับถึงภูมิลำเนา
ส่วนข้อที่ 4 นั้นก็เป็นเรื่องของการให้ผู้ว่าแจ้งแก่ผู้ที่เดินทางกลับบ้านจากกรุงเทพปริมณฑลจะต้องปฏิบัติอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ
1 2 4เอาว่ากันไปสรุปนะสรุป กรมควบคุมโรคก็ขอให้ผู้ว่าช่วย action หน่อย สั่งตั้งทีมอาสาโควิด -19 ระดับอำเภอระดับหมู่บ้านไปสแกนโรคในระดับอำเภอในระดับหมู่บ้าน
ใช่คนที่มาจากกรุงเทพและปริมณฑล
ขณะเดียวกัน ให้ทีมอาสาโควิด -19 ระดับ อำเภอระดับหมู่บ้านประกบ คนที่เดินทางกลับจากกรุงเทพปริมณฑลประกบเลย
ประกบเลยเพราะคุณต้องมีข้อมูลนี่คุณต้องทำฐานข้อมูล
จัดทำฐานข้อมูลรายงาน มาที่ส่วนกลาง นอกจากจัดทำฐานข้อมูลคนกลับบ้านประกบเลย
ค่ะ
แล้วก็พยายามประคองให้อยู่กับที่ไม่วิ่งไหนวิ่งไปกินเหล้าที่นั่นที่นี่
ไม่ออกไปที่ไหนอ่ะ
สัก14 วัน
ให้เก็บตัวนั่นแหละ
ทีนี้ความน่ารักของบิ๊กชิงต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของบิ๊กชิงนะ
ค่ะ ค่ะปลัดกระทรวงมหาดไทย
คุณฉัตรชัยพรหมเลิศ
ใช่ค่ะปลัดมหาดไทยค่ะ
ปลัดมหาดไทยบิ๊กชิงคุณฉัตรชัยพรหมเลิศน่ารักจริงๆ ก็ เข้าใจปัญหาของกรมควบคุมโรค
ใช่
ขอความร่วมมือไปอย่างนี้โอกาสบรรลุผลน้อยมาก
ค่ะ
ไม่ทำก็ได้
ถูกต้องเพราะขอความร่วมมือไง
ดังนั้นบิ๊กชิงใช้อำนาจปลัดกระทรวงมหาดไทย
มีหนังสือฉบับ
ทำหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 22 มีนาคมถึงผู้ว่าทุกจังหวัด
ใช่แล้ว
สั่งเลย
อันนี้ต้องทำเนอะผู้ว่าต้องทำเนอะ
สั่งดังต่อไปนี้สั่งดังต่อไปนี้ 1.1 เอาไปที่ 1.1
1.1 การคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงให้กำนันผู้ใหญ่บ้านบูรณาการความร่วมมือของบุคลากรในหมู่บ้านชุมชนทุกภาคส่วนได้แก่ข้าราชการสมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชุมชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครโอ้โหสั่งหมดเลยนะสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.อาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนหรืออปพร.ร่วมกันค้นหาและคัดกรองว่ามีคนในหมู่บ้านที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเข้ามาพักอาศัยหรือไม่
โอเค โอเค โอเคสรุปนะหนังสือ 22 มีนาคมของบิ๊กชิงเป็นการกระแทกไปที่ผู้ว่าสั่งเลยผู้ว่าคุณต้องปฏิบัติตามสิ่งที่ขอความร่วมมือมา ตามหนังสือลงวันที่ 21 นะ
ใช่แล้วทุกภาคส่วนในพื้นที่ก็ต้องมีส่วนร่วมในการช่วยด้วย
คุณต้องตั้งทีม ในระดับหมู่บ้านในระดับอำเภอสแกนไม่คราวนี้ไม่ใช่จิตอาสาแล้ว
ทีมอาสา
สั่งให้กลไกฝ่ายปกครองระดับพื้นที่ทุกส่วนต้องบูรณาการสแกนโรค
ทุกส่วน
เกาะติด
ใช่
แล้วก็กลุ่มสภาพคนที่เตลิดจากกรุงเทพปริมณฑลกลับไปที่บ้าน
ใช่แล้วสั่งเลยว่าใครระดับไหนต้องทำบ้างระบุตำแหน่งชัดเจนอะ
ชัดเจนไหม ถ้าทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกจะดีกว่าไหม
นั่นแหละค่ะแล้วก็ทุกจังหวัดด้วยนะสั่งนี้ไป
ถ้าทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกจะดีกว่าไหม
ค่ะ
ผมมองอย่างเข้าใจในเรื่องของการจัดการนะถ้าเลือดไม่เข้าตา กรมการปกกรมควบคุมโรคคงไม่ทำหนังสือขอความร่วมมือไปอย่างนี้แต่ต้องขอบคุณคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเยี่ยมเลย
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ดีค่ะต้องสั่งเข้มแข็งแบบนี้แหละแล้วยิ่งท่านปลัดสั่งไปที่ผู้ว่าต่างๆนี่ยิ่งต้องปฏิบัตินะ
มัน มีพลังมากกว่า
มันมีพลังอยู่แล้วสายบังคับบัญชา
อ่ะ